เยอะด้วยนะครับ
อ่าตอนนี้ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ กล่าวเรียบร้อยแล้วครับ จวดลุย อ่าจวดจวดชาแรกลงไปแล้วพี่น้องกว้างใหญ่มาก อ่ะรอลุ้นกันครับช็อตเด็ดชาแรกนะครับบ้านหนองตะขบ บ้านหนองตะขบตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นู่นครับสะดุ้งเข้าแล้วครับ ตอนนี้ต้องดูสะดุ้งกันก่อนโอ้โหสวยงามมากพี่น้องกำลังยกพร้อมกัน อ๋อกำลังยกพร้อมกันบูดบูดโอ้โหโอ้โห ติดกันเกือบทุกคนแล้วมั้งนู่นขาวๆอยู่ดู ปาดพี่น้องเอา <laughs> ปาเอา ดูครับโอ้โหสะดุ้งเข้าเออ อ่ะ นี่เลาะฟังเลาะฟังตอนนี้เข้าอยู่ครับ นี่
ดวงใครดวงมันดวงปลาจะซวย
อ้าว สะดุ้งขึ้นแล้วต่อไปก็เป็นแหครับ นี่นี่ครับสะดุ้งครับสองตัวเลยอุ้ยแหฝั่งนู้นก็เข้าครับดูขาวๆดูครับเสื้อแดงๆทางนู้น โอ้ ปึ๊บปึ๊บมาไหมครับมาไหมครับเหมือนเห็นทางทางโอ้โหนั่นแหละครับ น่าจะเป็นโอ้ยปลาจีน ปลาจีนครับพี่น้องนึกว่านวลจันทร์ครับ นู่นครับนู่นครับสะดุ้งโดนอีกแล้วครับปึ๊บปึ๊บ ปลาใหญ่อยู่ครับปลาใหญ่อยู่ครับปลาอะไรเนาะ บึกหรือเปล่าครับ บึกหรือจีนคล้ายๆกันอยู่ครับมันบังพี่น้อง อ๋อรอลุ้นครับมองไม่เห็นครับมันบัง ปึ๊บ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 จะได้เห็นตัวไหมพี่น้องจะได้เห็นตัวไหม
ช่วงนี้นะครับแล้วแต่วาสนาเด้อ
จีนหรือบึก ดิ้นขนาดนี้น่าจะเป็นจีนมั้งครับ
อะไรเป็นว่าแล้วแต่ละหากินไปเด้อ
ดิ้นแล้วไม่มีอะไรเกาะ เกาะไอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สะดุ้งนะครับ มองไม่เห็นพี่น้อง
ที่บ้านเกมประโคนชัยวันที่เจ็ดเจอกันที่สระเม็กน้อยนะครั้บ
ปึ๊บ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  โอ ไม่บึกก็บิ๊กหวายนี่แหละครับ
ชอประกายชำนิกเด้อ
อ้าวเสื้อสีเหลืองเหลืองส้มๆครับปลาอะไรดิ้นโอ้โอ้เกือบหลุดครับน่าจะเป็น อุ้ยสองตัวหรือเปล่าครับ สองตัวหรือเปล่าครับเมื่อกี้ โอ้ อะไรครับดู ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ ดูดูดูข้างหลังกระโดดครับข้างหลังกระโดดครับปลาอะไรครับ เอาไปลองเบลอนิดนึงเบลอนิดนึงโอ้โหข้างหลัง โดนครับโดน อ่า
ฝากถึงเสียนแหทุกท่านนะครับวันนี้เราปล่อยท่านจนถึงตีสองนะครับ
โอ้ดูเลาะข้างดูเลาะข้างฝั่งนู้นครับโอ้พี่น้อง ดูเลาะข้างกันโอ้ ฟังดูขาวจั่วเลยเมื่อกี้เลย
ถือว่าช่วงน้ำปลามันเหนื่อยปลามันเมา
อ่าไม่น่าจะเบลอหน่อยครับมันไกล อ๋อทางนี้ทางนี้ครับกำลังเข้าแล้วครับกำลังเข้าแล้วปลานิ่นปลานิ่น
มามามาช่วยรับรู้ด้วยกันกรรมการหมู่บ้านนะครับ หรือพี่ไปทำ
โอ้ ดูดูโอ้ยเสียวสะแล้วครับเอาสะดุ้งเริ่มเสียวสะกันแล้วครับอ๋อพี่น้องนู่นนู่นนู่น
โอเค นะครับถือว่าพวกเรานะครับเรียกกันจบแล้วนะครับที่เหลือเป็นกำไรของผู้จัดแล้วกันอย่ามาโทษเอาอีกนะ
เอาละครับเอาละครับมา นี่เป็นปลานินครับปลานิน
แม่ก็พอไอ้ให้ ไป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 
นู้นเจ้านู้นครับฝั่งทางนู้นไกลๆพี่น้องปลาจีนใหญ่ ปลาจีนมันไม่กระโดดครับวันนี้ นู่นครับ เปิด อยากเห็นมันโดดดุมดัมดุมดัมเยอะๆนะ ก็มีปลดกันเรื่อยๆอยู่ครับเห็นตลอดอยู่ครับพี่น้องแต่มันไกล นู้นนู้นมีโดดอยู่ครับโอ้ย
นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเพลงเพราะๆไปนะครับให้ฟังทั้งวันเลยวันนี้นะครับ
ลุมสะดุ้งเลาะฟังทางนี้นะครับเลาะฟังปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ ยโอ้ยเอา
นะครับ
สองตัวครับ
อายโย นะครับขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ
เอ่อน่าจะเป็นนินกับยี่สกนะครับ
เพลงกลางขอให้โชคดีนะครับมีปลากลับบ้านฝากเมียเด้อสา
น่าจะนินกับยี่สกครับ
สาธุเย็นนี้
มาพี่น้อง อ่ะตรงนี้ละเด็ดสุดแล้วครับจวด เอา ได้บ้างหรือยังครับได้บ้างยัง <laughs> เออ เอาเดี๋ยวดูผลงานก่อนพี่น้องนี่ อุ้ยหลายตัวอยู่ครับนี่ ปลานินปลานินครับพี่น้อง
ปลานิล
มารอดูผลงานครับอ่าหนุ่มน้อยจัดเลย มา เดี๋ยวครับมีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับพี่น้อง อ่า ฮึบฮึบมาไหมมาไหมมีตึกมีตักไหม ฮึบฮึบ <laughs> ดึงชุดแรงเกินเลยโอ้โหเห็นเหนียวเห็นเหนียวว้า เออติดไม้แล้วฟัง มีลุ้นไหมน้องพี่น้องมีลุ้นไหมน้อง เออ มีไหมโอ้ยางยางยางรอบนี้ฟาว เอาเด็ดครับเด็ดพี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วครับเห็นแวบๆเห็นแวบๆโอ้ยปลาจีน ปลาจีนตัวใหญ่อยู่ครับ เอาพี่น้องดูครับสะดุ้งสะดุ้งเข้าอีกแล้วอุ้ย เข้าดีครับสะดุ้งครับพี่น้องดูครับปื้ยน้ำบาน
อ่ะฟังเพลงเพราะๆนะครับเพลงพูดนะครับ
ส่วนมากจะเป็นปลาจีนกับปลานิลครับ นะพี่น้องขึ้นมาแล้วครับหลังจากสู้กับไม้ตั้งนาน ซุ่มยุ่ม <laughs> เฉียว เฉียวไปเฉียวมากว่าจะได้ซูมอยู่ เอาก็สวาย ครับสวายดิ้นกับนินนะครับห้าหกตัวเจ็ดตัวอยู่ครับ
ผลงานกันเรื่อยๆนะครับจากวงสแตมนะครับนะครับศาลาพักใจเด้อ
ครับไล่ครับไล่ฟังอยู่ตรงนี้เลยดิ มีแต่ไม้ครับ อ่าพี่น้องนั่นยังหมานอยู่ครับยังหมานอยู่เป็น นวลจันทร์ครับ ตัวใหญ่เลยดู อ่า อยู่ใกล้ๆฝั่งตรงนี้แหละครับ น้ำมันลึกครับเออเรียบร้อย สายใหญ่ก็จะเป็นนวลจันทร์นี่แหละครับ อ๋อพี่น้องแหดองแหดองเออกินปลาใหญ่กินปลาใหญ่ อ๋อทนายครับทนาย สวายครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ประมาณสองโลได้อยู่มั้งครับตัวนี้ เรียบร้อยครับใส่แหดอง โอ้ได้ปลาจีนอีกแล้วครับไปยะ ยังยังยังได้อยู่ครับ ก็อวดกันแล้วครับอยู่ใกล้กันก็อวดกัน <laughs> ไอ้ได้สวายไอ้ตัวได้จีนอวดกันครับ เดินมาดูฝั่งนี้หน่อยพี่น้อง มีสะดุ้งนิดหน่อยครับ น็อตโดนปลาหรือเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาปลาโรก้องนี่วะ เอาเดินมาได้พอดีเลยครับพี่น้องเออซุ่มยุ่มเนาะ นวลจันทร์ครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินเลาะฟากทางนี้บ้างพี่น้อง นะพี่น้องโชว์ผลงานแล้วครับ คนหมานยังไงก็หมานครับ <laughs> แกบอกทางนี้ก็หมานคือกัน โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่นี่ อ๋อ ยอน้อยนี่กี่บาทครับ ยอเล็กกี่บาท สองร้อยนะอ่ายอน้อยสองร้อยครับ อ่าพี่น้องมาฝั่งนี้ปั๊บจะขึ้นก่อนเขาเลย คนอะไรจะหวานไวขนาดนั้น แกรีบขายปลาครับ แถวบ้านมาเยอะ แถวบ้านมาเยอะต้องรีบก่อน เดี๋ยวตลาดมันตัน เออดูผลงานครับนายแหสูตรนะครับ ผลงานบางส่วนพี่น้องบางส่วนครับ อ่าอุ้ยอ๋อดวนจันทร์นิน จีนสวยเออ เฮ้ยนี่ครับนายแหสูตรหมานจริงๆ พี่น้องพอแต่ได้แบกครับพอแต่ได้แบกครับนิดๆหน่อยๆครับ แกรีบครับกลัวตลาดมันตัน <laughs> เอาครับขึ้นไหวไม่ดีไหวไม่ดีเออ เอาเอา เอาพี่น้องลองมีผู้ช่วยผู้ช่วย ทางมันชัน ปกติเขาเห็นแต่เข็นครกขึ้นเขาอันนี้ครับเข็นปลาครับขึ้นเขา ชันไม่ชันดูเอาเอา
ตอนขึ้นปลาเรือขึ้นหนักกว่านี้อีก
ดูครับเอ้ยอันนี้ยี่สิบไปแล้วครับยี่สิบบวกไปแล้วครับ โอ้โหดูขึ้นปั๊บลูกค้าเซลสะมาแล้วโอ้ ว่าโอ้ยายติงไตรอ้างติงไตรสงอ เออซื้อปลาไปต้มกินกับตาเออนั่นแหละเนาะแปลผิดแปลถูก มาซื้อปลาไปต้มกินกับตายายบอกอย่างนั้นเลย ดูครับแกบอกว่านี่ครับต้องรีบขึ้นโกนครับเดี๋ยวตลาดตัน ดูดูครับ
อันนี้ปลานวลจันทร์
ดูครับ ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว อันนี้ปลานวลจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
หกสิบบาทครับ
เออ หกสิบหกสิบ
ครับผม
ยายยายโอ้โหยังทมยายรีบก่อนรีบเดี๋ยวเดี๋ยวหมดก่อนยายรีบเร็วรีบลงโอ้ยายรีบเลยบอกว่าโลหกสิบยายรีบยาย
ปลานินมันมีรูปปลานิน
ปลานิลก็มียายปลานิลก็มี
นินเอาปลานิน
เออ
ไตรสวายครับยายไตรสวาย
เลี้ยงไป
ไรสวายปลามะม่วง นี่
ตัวนี้ก็เท่ากันครับหกสิบบาทเท่ากัน
ปลากิโลหกสิบกิโลหกสิบ
ตัวนี้โลห้าสิบบาทนี่ เร็ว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  ห้าสิบบาทนี่ห้าสิบบาทนี่
ตัวละห้าสิบ
ตัวละห้าสิบ
นี่ปลาจีนครับผม
เดี๋ยวลองซื้อมือมั้ง
ไปยัง มัน
อ่าพี่น้องดูดูครับขึ้นมาคนแรกดูลูกค้าที่เอ้ย นี่ครับแกบอกว่ากลัวตลาดตันเลยรีบขึ้นอย่างนี้แหละ เร็วเร็วดูว่ากำลังทยอยมาอีกดูเห็นไหมเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีแต่ลูกค้าเนี่ยกำลังมาเลยโอ้โห เออ อ่าพี่น้องเดี๋ยวพาเลาะไปโซนนู้นสักหน่อยครับเรื่อยๆครับ เนี่ยพี่น้องทางนี้ก็พอได้ครับปลาแต่ตัวเล็ก เหมือนเหมือนจะเล็กกว่าทางนู้นนะนี่
เอ้า สรยาตมาแล้วครับสรยาตอะไรก็ถ่าย
อ๋อ อ่าไปปลานวลจันทร์ใหญ่อยู่ตัวหนึ่งอ้าว โอ้ทางนี้น้ำบานน้ำบานอยู่พี่น้องปลาอะไรนวลจันทร์เออ ขออย่างนิดนึงอ้าวดูผลงานพี่น้องเลาะฟังทางนี้ สวัสดีครับ มานวลจันทร์สองตัวใหญ่ครับยี่สก นินตะเพียน ว้าปลาในอีกตัวหนึ่งย่า สองร้อยนะนี่สองร้อยพี่น้อง อ่ะพอได้พอได้อยู่พี่น้อง แต่ฝั่งนี้โล่งหน่อยครับฝั่งนู้นมีแต่ไม้เราฝั่งทางนู้น แต่ก็ได้ปลาอยู่ โอ้เสื้อเขียวไม่ทายหรอกเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเมียที่บ้านเห็น <laughs> โอ้ ก็ได้ได้อยู่ ไหนปลา หน้าไตรดู โอ้โห เฮ้ยโชว์ผลงาน เออคนที่บ้านต้มน้ำรอเลย เออ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อุ้ยอย่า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 โอ้ย ตกใจกล้องไปเลย เสียดายครับพี่น้องตัวยังใหญ่ เอารีบซ้ำรีบซ้ำรีบซ้ำ
มาคู่กันนี่แหละ คุ้มอยู่เนาะ
ครับสะดุ้งเขาได้เยอะอยู่ พี่น้องแหมันพุ อันนี้อันนี้ใช่ไหมนี่กระชัง อ่าแล้วไอ้ไอ้นี่ทำไมมันไม่พุไม่ขาด <laughs> โอ้พี่น้องปลานิลใหญ่อยู่ครับ ปลาจีนด้วยเมื่อ เมื่อกี้ไอ้นวลจันทร์ที่ขาดแหเมื่อกี้ครับ เออ ยังได้เรื่อยๆ เออ ยังได้เรื่อยๆอยู่ครับ อ่าน็อตขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาขายแล้วอ๋อดูพี่น้องแบกเหมือนกันครับหนุ่มน็อต หลายอยู่ครับ นี่พี่น้องดู กล้องมาปลาก็มานี่ นี่มาทีละสามเลย ใส่เซลเรื่องกระชังนิดเดียวเองครับเมื่อกี้นะ มาเยอะเลยทีนี้ โอ้ย ถ้าได้อย่างนี้สี่ห้ารอบนี่เต็มแล้วกระชังนี่นี่ พี่น้องเห็นไหมครับมันเป็นเคล็ดครับเอากระชังเล็กมาเพื่อเป็นเคล็ด นี่ครับนอกจากจะเล็กไม่พอรู้สึกเหมือนจะปะเยอะมาก <laughs> เออ ฮะ โอ้ยักเอาให้ถ่ายทางนู้นเออ นู่นครับเดี๋ยวถ่ายเขาหน่อยครับทางนู้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมียไม่เชื่อว่ามาหว่านแห <laughs> เออพี่น้องเอาอีกสองสามรอบก็เต็มแล้วครับดูครับ อืม เฮ้ยังมาอยู่ครับยังมาอยู่พี่น้อง นี่ครับ เหมือนจะหมดแต่ไม่หมดครับปลารอกล้องครับเหมือนจะหมดแต่ไม่หมด พี่น้องมาดูผลงานแถวๆนี้ป่ากล้วยนี่บ้างโอ้ย โอ้ยกไม่ขึ้นเลยเนาะ <laughs> โอ้ เอาพี่น้อง มามา ไม่ธรรมดาครับแถวนี้ดูมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย เออ นี่พี่น้อง สองคนแบก <laughs> โอ้โหหนักจริงๆ นี่ครับมาพอได้พอได้พี่น้อง เนี่ยพี่น้องก็พอได้กันอยู่ครับ พอได้อยู่พี่น้อง เดินได้ฟากเดียวครับตั้งแต่นู้นครับออกมาตรงนี้ ทางนู้น มันจะย้อนแสงแล้วก็ทางลงจะยากครับ นี่ขอบมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง อ่า ก็ ตอนนี้ก็เริ่มซาซากันแล้วครับ เริ่มเงียบๆกันอยู่ครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ